สวัสดีครับเมืองตาแก้วพามาเบิ่งกัน ต้นไม้ ผลไม้บางอย่างเนาะพี่น้องรู้จักบ่นี่ ครับ อันนี้คือ มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับนี่ แต่ก่อนนี่โอ้ยฮิตเลยเด้อครับราคาแพงขึ้นอย่างนี้ สูงสองสามเมตรนะครับนี่ ผู้ใดอยากได้ก็มาตอนเอาเด้อครับ นี่มะม่วงหาวมะนาวโห่โอ้ สองสามต้นครับ ผู้ใดอยากได้ก็ มาตอนเอาได้พี่น้องเลย อันนี้ต้นหยังก่อน <laughs> ต้นไอ้ พุทธซ้อนบ่ คนเลย อันมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ครับ สามต้น เพื่อนนี่บ่มักบ่มักปลูกอัน แช่น้ำปานใดดอก ที่ที่ที่สูงสูงแน่ก็ได้อยู่ครับนี่มะม่วงหาวมะนาวโห่ อนุมานเอ้ย แก้อนุมานมูลอนุมูลอิสระโอ้ยแต่แก้วเว้ากับ ครับ ว่า ลิ้นพันกันอยู่เด่น โอ้เปรี้ยวเปรี้ยวครับสมสม สมสมกับเปรี้ยวมันคือกันบ่นอบัด <laughs> นี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโห่อันสรรพคุณกับประโยชน์หลายอยู่ครับ กับเบิ่งในอัน เบิ่งในอัน Google นะครับมัน สรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่มีอะไรบ้างเขาสิดีหรอกครับ บ่มีหยังนะครับตาแก้วพาเบิ่งซื่อดอกก็ว่ามีอยู่อยู่ทางบ้านตาแก้วก็ดี ครับ เอาขอบคุณหลายเด้อครับที่เขาเบิ่งเขาชมมีหยังก็ คอมเมนต์มาทางล่างนี่แหละครับ คิดฮอดตาแก้วฮักตาแก้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาแก้ว พามาเบิ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่ ตะกี้ผมก็บอก นี่หรอกผมว่าปลูกไว้ประดับเบิ่งเบิ่งซื่อแต่มันเป็นหมากมันโอ้ สรรพคุณหลายตัวนี่ผมว่า เป็นยาเบิดต้นเลยครับคุณครับ อันนี้กับตาแก้วที่ซูมให้เบิ่ง เบิ่งกับหมากเต็มต้นอยู่กากสากอยู่ครับ นี่เนาะครับ ภาพอาจสีสันเด้อครับเอาไม้เซลฟี่ธรรมดาครับ นี่ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ